กาแฟกำเนิดครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ 6 คนเริ่มนิยมดื่มกาแฟครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ 13 กาแฟคั่วกลายเป็นสินค้าที่สร้างผลกำไรอย่างมากมาย กาแฟอาราบิก้ากลายเป็นพืชความหวังเศรษฐกิจใหม่ของคนไทยในช่วงปีพ.ศ. 2516 แต่กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟมีครั้งแรกที่นี่
เราเป็นโรงงานกาแฟที่แปรรูปกาแฟอาราบิก้าแห่งแรกของภาคเหนือค่ะปุ่นเป็นรุ่นที่2ที่ต่อจากคุณพ่อค่ะเราเริ่มในวันที่มีโครงการที่จะทดแทนพืชเสพติดด้วยพืชต่างๆพืชที่เลือกในนั้นเนี่ยก็จะมีพืชกาแฟเป็นพืชหนึ่งเมื่อพืชกาแฟมันโตขึ้นเนี่ยก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งรับซื้อแล้วก็แปรรูปซึ่งเราเองก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็แนะนำให้ลงทุนนะคะสิ่งที่เราพยายามทำก็คือทำให้ทรัพยากรกาแฟที่คุณพ่อส่งมอบต่อมาเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ Circular Eco Coffee เป็นเครื่องมืออันนึงที่จะพาเราไปสู่เรื่องราวของความยั่งยืนนะคะในทรัพยากรที่เรามีอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเราทุ่มเทอย่างเต็มที่ Hillkoff เองก็ใส่งบประมาณเข้าไปใช้ระยะเวลาในการศึกษาและพัฒนาเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสามารถกลับไปหาต้นน้ำแล้วก็ออกแบบในเรื่องของวงจรของสินค้าเกษตรได้มากกว่า1ตัวมันทำให้มูลค่าเพิ่มของวัตถุดิบเกิดประโยชน์เต็มที่ไม่ใช่แค่เรื่องเพิ่มมูลค่าของสินค้าใหม่หรือหาสินค้าใหม่แต่มันเป็นเรื่องราวของความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราด้วยพัฒนาต่อยอดให้มีมูลค่าสูงสุดค่ะ กาแฟที่มาถึงเราจะถูกจัดแยกค่ะว่าสามารถกินได้อันนี้ทานไม่ได้แล้วเนื่องจากเริ่มเน่าเสีย หลังจากนั้นเนี่ยเรายังเอาเนื้อกาแฟตรงนั้นนะคะไปทดสอบว่ามีโลหะหนักเจือปนหรือเปล่าเพื่อมั่นใจว่ากาแฟเหล่านั้นเนี่ยมันสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วเราถึงจะเข้าสู่กระบวนการอบแห้งโดยทันที เราได้ทุนวิจัยจาก NIA นะคะมาพัฒนาเครื่องมือพิเศษตัวหนึ่งที่ช่วยรักษาสารสำคัญในเนื้อผลกาแฟทีนี้เนื้อผลกาแฟที่ได้มาคือวัตถุดิบตั้งต้นที่มีคุณภาพที่เราสามารถที่จะต่อยอดเอาไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ อันแรกเลยที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือชาจากเนื้อผลกาแฟเนี่ยแหละค่ะตอนนี้เราเอาอารมณ์ความรู้สึกแบบ infusion tea ใส่เข้ามาเราได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่ดีนะคะเรานำไปประกวดนวัตกรรมใน Euro Invent ซึ่งตัวของเขาก็ได้ Excellence Award กลับมา เราพัฒนาเป็นเครื่องดื่มสารสกัดเข้มข้นจากเนื้อผลกาแฟ ชื่อว่า Coffogenic Drinks อันนั้นเนี่ยมีงานวิจัย support เราก็ยังพัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ยังคงสารสำคัญเหล่านั้นไว้ เราผ่านกระบวนการการหมัก เราได้ผลิตภัณฑ์เป็น balsamic ซึ่ง balsamic ตอนนี้เราก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทางด้านอาหาร gastronomy แล้วก็ไปโชว์ในงานฮ่องกง Innovation Food ก็ได้รับรางวัล Excellence Award เหรียญทองกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ย Hillkoff ได้รับทุนสนับสนุนจาก NIA หลายโครงการด้วยกันทำให้ Hillkoff นั้นซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยก็มีความมั่นใจนะคะที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีการขยายสเกลมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนั้นเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็น business model ใหม่ของธุรกิจกาแฟ เราก็มุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัทที่เติบโตแบบ sustainable เดินเข้าหาตลาดอาหาร ธุรกิจสุขภาพ แล้วก็การเป็น functional drink และนี่คือนิยามใหม่ของคำว่า jump out of the cups หรือการกระโดดออกจากถ้วยกาแฟที่ Hillkoff มุ่งมั่นค่ะ